ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้านว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ติดต่อเราได้นะคะ หากสนใจรถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถค่ะ มีหลากหลายรุ่นนะคะ เช้าวันนี้วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็มีจัดส่งคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวนี้สวยๆค่ะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็มีของฝากลูกค้าด้วยนะคะ มีเสื้อสามตัว มีเบียร์หนึ่งลัง แล้วก็มีน้ำเปล่าของว.เจริญอีกสองแพ็ค นะคะ คันนี้ลูกค้าเน้นย้ำเรื่องเลิก ให้เดินทางออกจากร้าน เก้าโมงเก้านาทีนะคะ ส่วนจะไปถึงลูกค้าตอนไหนไม่เป็นไร แค่ให้ออกจากที่ร้าน เก้าโมงเก้านาทีค่ะ ต้อข้อห้าสามเก้าแปดสุรินทร์ค่ะ ซื้อหวยคันนี้เลยเนาะ วันนี้เผื่อให้โชค เผื่อมันหมานเนาะ คันนี้ห้าสามเก้าแปดนะคะ โชคโชคหมันหมานเฮงเฮงไปค้ำไปคูณนะคะ ตัวนี้คันนี้ค่ะ ฝากปู่ย่าตายายดูแลด้วยนะคะ แล้วก็หน้าร้านเราไปดูที่หน้าร้านรถที่พร้อม จำหน่ายนะคะ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ค่ะ ตัวรถแล้วก็โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบห้า บี นะคะ จดทะเบียนปี หกห้า ใช้งานมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อีกคันนึงเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส จดปี หกสี่ สีเดิมทั้งคันทั้งสองคันเลยนะคะ คัดเกรดมาให้ลูกค้าเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวรถโครงกันอ้อยผานดันดินแล้วมากับผานพวนปี หกสี่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงค่ะ สวยๆเลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใช้งาน อ่า พวกกลุ่ม บี นี้เขาก็จะเอาไปเข้าตาม อ่า ร่องอ้อยนะคะ ร่องอ้อย ร่องสวนเนาะ เราจะไปต่อพวกตัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ พวกนี้ทำหลากหลาย อ่า ทำได้หลากหลายแบบเนาะ ในการใช้ประโยชน์ของเขาค่ะ แล้วก็ตรงนี้มีคันนึงค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ปี ห้าเก้า คันนี้เบาสุดแล้วนะคะ สำหรับกลุ่มของ ห้าสิบ แรงค่ะ ตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปี ห้าเก้า ตัวรถหน้ากากได้ผานดันดินแล้วได้ผานพวนค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกห้า นะคะ ตัวรถสวยเดิมทั้งหมดเลย เรามาใส่ชุดใบดันดินน่านใหม่ แล้วมาให้ผานพวนใหม่ของตราเพชรก็เลยเป็นแบบว่าดันหน้าใหม่ ผานพวนใหม่สวยเดิมเลยคันนี้ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบ ชั่วโมงค่ะ ปี หกห้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่สิบแรง เอส พี ตัวนี้ สี่สิบ แรง ดี ที นะคะ ปี หกหนึ่ง ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานพวน ตัวนี้ใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆนะคะ สวยๆเลย เป็นตัว ดี ที ใช้งานมาน้อยนะคะ สวยเดิมเลย สำหรับตัว ดี ที หายากนะคะ ถ้าตัว ดี ที แล้วได้สภาพแบบนี้ ตัวนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็น สี่สิบ แรง เอส พี ปี หกสี่ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วมากับผานพวน ตัวรถก็สีเดิมทั้งคัน ผานเผินก็สีเดิมยางก็ยางเดิม มาเก็บแค่ตัวใบดันดินด้านหน้านะคะ ตัวนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าสิบ แรง เอส พี ตัวนี้ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วมากับผานพวนใหม่นะคะ สีเดิมทั้งคันเลย ปี หกหก ด้วย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็น ห้าสิบ แรง ตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วมากับผานพวนตราช้าง ใส่ยางหน้าให้ใหม่นอกนั้นสีเดิมทั้งคันเลยค่ะ พวกนี้เป็นตัวปี หกสี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัว เอส พี แล้วนะคะ สวยๆเลย พวกนี้ รถกลุ่มพวกนี้จะเป็นรถสวยเดิมนะคะ คัดคุณภาพมาให้ลูกค้าค่ะ ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที คันนี้ปี หกสอง ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานพวนตราช้างใส่ยางหน้าให้ใหม่ นอกนั้นก็เก็บสีสันเป็นบางส่วนนะคะ อู้ยางหลัง ตัวนี้ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางหน้าใหม่ยางหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาสิ ถือว่าเป็นยางใหม่สีเส้นเลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าสิบแรง ดี ที ปีหกสอง ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานพวนใหม่ตราเพชร ยางหน้าใหม่ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามเป็นบางส่วนนะคะ รถสวยๆเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าสิบแรง ตัวนี้ตัว ดี ที ปี หกสามนะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็ให้ผานพวนใหม่ให้ยางหน้าใหม่ค่ะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เก็บสีสันบางส่วนเพื่อความสวยงามนอกนั้นก็สีเดิมภายในห้องเครื่องต่างๆ คัดเคิดอะไรก็เดิมหมดเลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ปีหกสี่นะคะ ตัวรถหน้ากากผานดันดินแล้วก็มากับผานผานพวน ตัวรถสวยเดิมทั้งคันเลย ปีหกสี่ แปดสิบห้า ชั่วโมงการันตีชั่วโมงได้เลยนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะคะ ตัวท็อปสุดนะ เป็นตัว ดี ไอ Special ตัวรถผานดันดินผานพวน ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาดีเลยนะคะ ได้ยางใหม่สี่เส้นค่ะ ค่ะ ตัวนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ ตัว ดี ที ปีห้าหกค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วมากับผานพวนค่ะยางหน้าใหม่ยางหลังอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ปีหกห้า ตัวรถหน้ากากผานดันดินค่ะ แล้วก็มากับผานบุกเบิกนะคะ ตัวนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปีหกสาม เป็นรถตักนะคะ ตัวรถชุดตักผานพวนก็จะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ก็เป็นรถตักนะคะ เป็น สี่สิบ แรง เอส พี ปีหกหก ตัวรถชุดตักถังถ่วง สองร้อย กว่าชั่วโมงเอง ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวยๆเลย แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะคะ อืม ตัวนี้ตัว ดี ที ตัว ดี ที นะคะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มากับผานพวนค่ะ ยางไปตามนี้เลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สองแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่ห้า ตัวนี้ สี่สิบห้า แรงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ พวกตัวขุดมันตัวยกร่องผานพรวนผานเบิก กบอะไรต่างๆก็มีนะคะ โรตารี่ริปเปอร์ ตัวตัดหญ้าต่างๆมีให้ครบเลยนะคะ ฝากเบอร์โทรไว้อีกสักรอบนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ แล้วก็มี ห้าสิบ แรง เอส พี อีกคันหนึ่งนะคะ ปี หกหก ตงเก้าสองเก้าหก ขอนแก่นค่ะ ตัวรถหน้ากากผานบุกเบิกค่ะ ปี หกหก คันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ พวกถังปุ๋ยก็มีนะคะ ยังไงก็ฝากร้านของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ อ้อ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ รถทุกคันลดให้คันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สามารถแจ้งสำหรับ เอฟ ซี ผ่านทางช่อง YouTube ได้ค่ะ ว่าเห็นคลิปนี้มาลดคันละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แจ้งเราได้นะคะ